บทสวดธัมมจักกปวัตตนสูตร อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถาคโต ปัทมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุต ตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโต โลเกอปติวัต ติยัง ยะถาคาตาอุโภอันตา ปฏิปติจมาต ชิมา จตุสวาลยสัจเจสุ วิสุทธังญาณทัส สนัง เทสิตังธรรมราเชนา สัมมาสัมโพธิกิต ตนัง นาเมนะวิสุตังสุตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง วยากรณปาเทนา สังคีตันตัมพนามะเส เอวัมเมสุตัง เอ
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปปชิเตนะนะเส วิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันธิกานุโยโคหิโนคัมโมโป ถุชนิโกอนริโยอนัตตสันทิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนริโยอนัตตสันทิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทานตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพ ทายเนพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายเนพานายสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิเวปโยโคทุกโขยามปิจังนรปฏิตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตราตตราภินันทิเนสยเททางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธโอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏิเนสโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวเกวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปัจจยสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพ ธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพระมเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาติอโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติอิธมโวจะภะคะวะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวยากรณาสมิงพันยมาเนอายัสสมโตโกนัญญาสวิรชังเวตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังเกณจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกภูมิเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโรกาสมินติ
โอมานังเทวา
นังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเท วานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรเนมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภเกณหกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุภเกณหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาภลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหาภลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตาปาเท วาสัทธมนุนสาเวสงอตาปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทันสาเทวาสัทธมนุนสาเวสงสุทันสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุนสาเวสงสุทันสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอคเนทกาเทวาสัทธมนุนสาเวสงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมิติ
อิติหะเตนะคะเนนะ
เตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอาภุคาชิอายัญจะทัสสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวติอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทันโยตเววนามัง อาโหสิ ติ